ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะ Mommy Tee News นะคะ วันนี้นะคะก็มานะคะเล่าเรื่องถึงคนละครึ่งอีกแล้วหลายๆท่านบอกว่าโอ๊ยทำไมช่วงนี้มีแต่คลิปคนละครึ่งแน่นอนนะคะ มันก็จะเริ่มพรุ่งนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรวมประเด็นทุกอย่างมาให้ฟังนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาในการลืมรหัสแอปเป๋าตังเพื่อรับเงินคนละครึ่งเฟส3หลายๆคนอาจจะเป็นนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าแก่ถึงลืม แต่บางคนไม่แก่บางทีเราก็ยังลืมนะคะต้องอธิบายอย่างนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครจะไม่รู้นะคะว่าต้องใช้รหัสแอปเป๋าตังทุกครั้งเวลาที่เราเข้าไปนะคะไม่ว่าจะเข้าไปเช็คเงินเข้าไปใช้จ่ายเข้าไปอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ลืมก็เท่ากับว่าทำให้เราใช้ไม่ได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็เลยนำวิธีการแก้ปัญหานะคะมาฝากกันค่ะซึ่งสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส3นี้นะคะก็เป็นโครงการล่าสุดที่ได้มีการแจกเงิน 3,000 บาทสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะจะได้จากภาครัฐที่จะช่วยจ่าย 50% และผู้มีสิทธิ์ออกเอง 50% โดยจะได้จากรัฐไม่เกิน 150 บาท โดยต่อคนต่อวัน หรือรวมตลอดโครงการไม่เกินท่านจะได้รับเงินไม่เกิน 3,000 บาท แต่สิ่งที่จำเป็นที่ท่านต้องมีก็คือแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีนะคะ หรือว่า มีแล้วนะคะ แต่อ้าวดันลืมรหัสเป๋าตังหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า PIN นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีแก้ปัญหาลืมรหัสแอปเป๋าตังหรือ PIN นี้กันค่ะ เริ่มแรกนะคะ ถ้าหากว่าเราเปิดหน้านี้เข้ามามันจะขึ้นหน้านี้เลยค่ะ ให้ใส่ระบุ PIN 6 หลักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลืมนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะ ให้เราไปกดตรงข้างด้านล่างนะคะ ตรงลืม PIN นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่ 2 คือ มันก็จะปรากฏหน้าตาตามรูปนะคะ ก็จะถามว่าคุณลืม PIN ใช่ไหมหากมีการติดตั้ง PIN ใหม่ ระบบจะทำการลบการตั้งค่า setting เดิมของท่านนะคะ เราก็กดตกลงไปนะ ต่อมาค่ะขั้นตอนที่ 3 นะคะ เขาจะให้เราตั้งรหัสใหม่ ต่อมาค่ะเราก็ทำการกดรหัสใหม่แล้วมันก็จะให้ยืนยันรหัสใหม่อีกครั้งนะคะ เมื่อเข้ารหัสใหม่นะคะ เราก็จะสามารถเข้าได้แล้วที่แอปเป๋าตังซึ่งแอปเป๋าตังหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเนี่ยนะคะจะมีหน้า G Wallet นะ หน้า G Wallet นี่ก็คือจะเป็นหน้าที่เอาไว้เวลาเราเติมตังเข้าแอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็จะมีอย่างอื่นกยศบัญชีกรุงไทย Wallet นะคะ Health Wallet นะคะ หลายๆ อย่างมากมายนะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้จ่ายนะคะ เราก็ต้องเข้าไปกดในใช้คนละครึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเมนูเข้ามานะคะ ให้เรากดนะ ค่ะนี่ก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาสำหรับเวลาที่เราลืม PIN นะคะ แต่เราก็ไม่ควรจะลืมบ่อยๆ ถ้าหากเรารู้สึกว่าเราเป็นคนขี้ลืมนะ เราควรจะอาจจะต้อง memory ไว้ในโน้ตในโทรศัพท์ก็ได้ เพราะตอนนี้เรามีโทรศัพท์ทุกคนมีโน้ตนะคะ หรืออาจจะเขียนไว้ไหนสักที่ที่เราจะไม่ได้ลืมนะคะ เพื่อป้องกันการลืมเวลาใช้ใช่ว่าพอเรากดจะใช้เงินนะคะ อ้าวลืมรหัส PIN อายเขาอีกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อของอีกด้วยนะคะเอาละค่ะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจนะคะในการแก้ปัญหาเวลาลืมรหัสแอปก็ไม่ยากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.moneyguru.com ด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ